สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงดาวนะคะ ที่กำลังจะโยกย้ายในเดือนธันวาคมนี้นะ ซึ่งมีผลกับตัวคุณเองเนี่ย ก็คือพระอังคาร พระศุกร์ แล้วก็พระพฤหัส ซึ่งดาวดวงแรกค่ะ พระอังคารเนี่ยจะย้ายวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมแรมหนึ่งค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะ ช่วงนี้นะคะ แอดมินอยากจะเหมือนกับว่า เอ่อ ช่วงนี้ถ้าคุณเดินทางใกล้ไกลนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนี่ให้งดเดินทาง หรือว่าคุณออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ขับรถอย่างเงี้ย ให้จอดข้างทางไปก่อนนะ ให้เลยเวลาไปก่อนค่ะ เพราะว่าพระอังคารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราไม่คาดคิด อะไรที่เซฟ อะไรที่ป้องกันได้นะคะ แอดมินอยากจะให้ป้องกันไปก่อนนะคะ นะ แล้วก็ เอ่อทุ่มสามสิบ ทุ่มครึ่ง ทุ่มสี่สิบ อย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ช่วงนี้คุณก็ เอ่อ เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรล่ะ กินข้าวไปเลย ข้างทางไปเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่งกินข้าว ชิลๆ สบายๆ ไปก่อนนะ จ้ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาค่ะ ขึ้นสามค่ำ ดาวศุกร์ค่ะ โยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ มีผลกับชาวราศีสิงห์ก็คืออยู่ในภพปุตตะ หมายถึงหุ้นส่วน หมายถึงบุตรธิดานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเหมือนกับว่า มีเกณฑ์แฮปปี้จากการศึกษาการเรียนรู้ของบุตรธิดา ใครที่มีบุตรธิดา ใครที่มีลูกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณจะเหมือนว่าได้รับความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะคะ จากปีการศึกษาของลูกคุณเองนะคะ แล้วก็เหมือนจะได้แสดงความยินดีนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเรื่องการศึกษาหรือว่าลูกของคุณบุตรธิดาของคุณได้แต่งงานนะคะ จะมีความสุขได้มีงานรื่นเริงนะ สองค่ะ ก็จะมีการขึ้นบ้านใหม่ การทำอะไรใหม่ๆนะคะ จากหุ้นส่วนนะคะ มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเสริมแต่งนะคะ ก็คือในตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการเหมือนกับว่าต่อเติมบ้านแล้วเป็นอะไรที่ถูกใจ อาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ อะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ อะไรที่คุณเหมือนกับว่าคิดโปรเจกต์ไว้นะคะ จะได้ทำงานใหม่ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหมือนอะไรสิ่งที่คุณคิดหวังและมันสมหวัง แล้วมันเป็นอะไรที่เป็นได้สิ่งของอะไรมาเหมือนแบบถูกใจนะคะ หรือว่ามีคนให้ของกำนันตัวคุณเองมาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับจะได้อะไรมาที่แบบถูกใจอ่ะ คือซึ่งมูลค่าเหรอไม่ได้มากหรอก แต่มีความรู้สึกว่าหุ้ยฉันอยากจะได้อ่ะ เหมือนโอเคถ้าเป็นเหมือนกับเอ่อเปรียบเทียบนะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณอยากจะได้สิ่งเนี้ยมานานมากแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้ว แล้วมีใครบางคนนะคะ คู่ของคุณคนรักของคุณหรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยเอามาให้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าหุยฉันหามานานและฉันอยากได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าแฮปปี้มีความรู้สึกยินดีมีความรู้สึกดีใจกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะหรือว่าบ้านหลังนี้คุณรอคอยมานานแล้วนะคะอยากจะได้นานแล้วคุณเก็บสะสมเงินแล้วมันเหมือนปุ๊บเลยแล้วมันได้เลยอย่างเงี้ยคุณก็เลยมีความรู้สึกแฮปปี้หรือว่ารถอย่างเงี้ยค่ะเอ่อมีการยื่นอาจจะเป็นการเป็นเงินดาวอย่างเงี้ยนะคะรอผลรอรออยู่ทีเนี้ยเอ่อทางไฟแนนซ์แจ้งมาเลยว่าคุณได้แล้วคุณก็เลยความรู้สึกว่าดีใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีความคื้มอกคื้มใจมีความดีใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานงานสิ่งที่คุณรอค่ะโปรเจกต์ที่คุณยื่นไปแล้วเอ๊ะทำไมมันเงียบจังเลยสักพักหนึ่งมาเลยค่ะบอกว่าโปรเจกต์ของคุณผ่านงานของคุณผ่านอะไรดีๆเข้ามาอย่างเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกว่าสบายกายสบายใจนะคะแล้วมันเหมือนกับบรรลุอ่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันบรรลุผลแล้วนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าพระอังคารเนี่ยเอ่อโทษทีค่ะพระพฤหัสเนี่ยจะย้ายวันอังคารที่ยี่สิบสามธันวาคมขึ้นสี่ค่ำเป็นการเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นคำว่าถอยหลังจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีเมถุนก็คืออยู่ในภพลาภของคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเคยรอรอคอยนะคะรอในสิ่งที่คุณอยากจะได้สิ่งที่คุณอยากจะหวังเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักสุขภาพเหมือนกันคำว่าสุขภาพหมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอก็คือเหมือนกับว่าผลของการตรวจบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณกังวลไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีก็คือสิ่งที่คุณคิดหวังมัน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 ไม่เป็นอย่างนั้นนะนะคะมันจะเป็นอะไรที่แฮปปี้นะคะผลออกมาคุณมีร่างกายที่ปกตินะคะได้การงานที่ดีขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษสำหรับคุณนะคะแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะชาวราศีสิงห์ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ค่ะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังการทำนายเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ